ผมรบกับ คนรวยช่วยคนจน เพราะฉะนั้นแรงกระแทกผมมันเยอะ แต่ผมถือว่าผมได้บุญ เป็นคดีที่ผมภูมิใจนะฮะ แต่ว่า ผมก็ถูกฟ้องเละ เพราะว่าอะไรครับ เพราะอย่าลืมเราช่วยคนจนสู้คนรวยนะ เพราะฉะนั้นคนรวยเราไปยึดทรัพย์เขา คือเขามีอำนาจเงินนะเขาก็จ้างทนายได้ แต่ถามว่าฟ้องผมก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะก็ยกหมด แต่เพียงแต่ว่าวันนี้มันถึงไม่มีใครอยากทำแบบผม เพราะว่ามันเหนื่อย การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ ก็คือ call center นะครับ ซึ่ง ส่วนหนึ่งแล้วสร้างความเสียหายให้ประเทศไทยมา ยาวนานนะฮะ10 กว่าปี วันนี้เราร่วมมือกันในการจับกุมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ยอมรับนะครับว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์จริงๆนะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเรามี เคยเกิดนะคดีแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับในอังกฤษนะครับก็ยังไม่มีจำนวนศพขนาดนี้นะครับ ในการข่มขู่ทำร้ายเนี่ยมันเกิดจากมูล เรื่องเว็บพนัน เพราะฉะนั้นการเป็นตำรวจเนี่ยนะครับนะก็เขาบอกแล้วว่าให้มาบังคับใช้กฎหมายมาปราบปราม แต่ไม่ใช่ไปเป็นเจ้าของเว็บเองนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพง คดีอีกคดีนึงก็คือคดีที่เขากำลังสัมภาษณ์ผมอยู่ทุกวันนี้ก็คือเรื่อง call center นะความจริงแล้วผมเนี่ยไม่ได้อยากดังไม่ได้อยากออกมานะแต่เพียงแต่ว่านักข่าวหลายคนเขารู้ว่าผมเคยทำจริง เขาก็เลยขอผมสัมภาษณ์พอผมสัมภาษณ์ผมก็เล่าบรรยากาศให้ฟัง ว่าผมปิดทองหลังพระมายังไง นี่เขาถึงเรียกว่า เมื่อเราทำซ้ำๆนะฮะ ผมลงไปทำ7-8 ปี 9 ปี ผมช่วยคนไทยกลับมาเนี่ยต้องมี 3-4 พันนะฮะผมลงไปจับในต่างประเทศ จับในดูไบจับในไต้หวัน จับในเมืองจีน จับในกัวลาลัมเปอร์ จับในฟิลิปปินส์เวียดนามลาวพม่า ผมไปหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะมีผมคนเดียวที่ไปแบบนี้แล้วก็ได้ผลก็เหมือนพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าปิดทองหลังพระไปเรื่อยเดี๋ยวทองมันล้นมาหน้าพระเองเห็นไหมครับ พอวันนี้ พอมันเกิดเป็นเรื่องอื้อฉาวขึ้นมาเห็นไหมครับสุดท้ายเขาก็ต้องเรียกผมไปสัมภาษณ์เพราะเขารู้ว่าผมทำจริง ผมไม่ได้เก่งแต่เพียงแต่ว่าเขารู้ว่าผมทำจริง คือคนเก่งมันเยอะแต่คนกล้ามันน้อยนะครับเพียงแต่ว่าผมกล้าทำกล้าบังคับใช้กฎหมาย เมื่อผมกล้าช่วยคนจนก็ต้องสู้กับคนรวย แต่คนรวยเนี่ยมันหมายถึงว่าคนรวยที่กระทำผิดกฎหมายนะ คนรวยที่เอาเปรียบคนจนนะ ซึ่งไอ้แบบผมเนี่ยมันค่อนข้างน้อยไง เพราะฉะนั้นแรงกระแทกผมมันถึงเยอะ คดีเหล่านี้ผมถือว่า ผมไม่ได้คิดอะไรนะครับ ผมคิดว่าผมทำบุญในอาชีพ ผมช่วยคนได้1,000 คน 2,000 คน 3,000 คนเนี่ยดีกว่าผมไปวัดอ่ะนะผมก็ทำบุญได้ทุกวันอ่ะนะแล้วผมก็เอางี้เวลาผมไปอีสานเนี่ย ทุกวันนี้คนอีสานก็ยังศรัทธาผมนะทั้งที่ผมเป็นคนใต้แท้นะผมไปอีสานโอ้มีคนในอีสานหลายคนบอกเอ้ยพี่โจ๊กลงสสอีสานเลยนะแต่ผมไม่ได้ทำเพื่อผมอยากเป็นสสผมทำเพราะว่าผมมีอาชีพนี้แล้วผมก็มองว่าผมเหลือเวลาอีก10 ปี6 ปี7 ปีมันไม่นานนะเดี๋ยวผมเกษียณผมก็ไม่ได้ทำแล้วทำทำทำปั๊บอ่ะก็โดนเด้งไปสำนักนายก2 ปีก็ไม่ได้ทำนะก็อยู่อย่างเงี้ย โดนเด้งไปก็กลับมาก็เติบโตอีกมาวันนี้ก็ถูกออกอีกนะแล้วก็ไม่รู้จะได้กลับหรือไม่ได้กลับเราก็ไม่ว่าอะไรถูกไหมฮะแต่ว่า เรามันเป็นนักสู้นะครับหมายว่าถ้าเราถูกรังแกเมื่อไหร่ผมก็สู้ตามวิถีทาง การที่ผมสู้ทุกวันนี้หลายๆคนก็บอกเอ้ยทำไม โอ้ไม่มีใครสู้แบบพี่โจ๊กเลยผมก็บอกว่าผมถูกเด้งไปสำนักนายกผมก็ฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะแล้วผมก็ได้กลับมาโดยคำสั่งศาลคือผมก็สู้ทุกเวทีแต่ผมสู้บนระบบ นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ การแข่งขันมันจบแล้วนะเราก็ถือว่าเราต้องยอมรับกติการะบบราชการไทยเนี่ยมันเหมือนกับการเล่นกีฬาวันนี้ผมเป็นรองผู้กำกับผมกำลังจะ วิ่งเต้นกำลังจะทำงานโชว์ผลงานเพื่อจะเป็นผู้กำกับสมมติว่าผมไม่ได้เป็นผมแพ้ผมต้องกลับไปฟิตซ้อมใหม่ เหมือนผมเล่นเทนนิสนะฮะแม้ว่าปีแล้วผมเป็นแชมป์วันนี้ผมตกรอบแรก ผมก็ต้องกลับไปฟิตซ้อมใหม่แต่คนไทยมันไม่ใช่สมมุติว่าผมเป็นผู้กำกับ อีก5คนไม่ได้เป็นผู้กำกับ คราวนี้มันก็จะไปสวดละแทนที่มันจะไปฟิตซ้อมตัวเองมันก็จะไปด่าผมละเฮ้ยที่กูขึ้นไม่ได้เพราะไอ้โจ๊กมันเสียตังค์ไอ้โจ๊กมันวิ่งเต้นเนี่ยแทนเป็นอย่างเงี้ยนะ แต่ผมนี่ไม่มีระบบราชการไทยไม่เหมือนยุโรปไม่เหมือนอเมริกาคือยังไงก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ แต่สไตล์ผมคือ ผมเข้าหาผู้ใหญ่ผมยอมรับว่าผู้ใหญ่ทุกคนชอบการประจบนะแต่ผมเอางานไปประจบ นะผมไม่ได้เอาอย่างอื่นไปประจบผมเอางานไปประจบนะผมอาจจะซื้อผลไม้ไปอะไรไปคนบอกเฮ้ยไอ้โจ๊กนี่มันชอบเลียนายแต่ผมเอางานไปเลียนายวันนี้ผมเติบโตนะผมอยู่กับผู้ใหญ่มาเยอะ ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนหรอกนะชอบคนไม่มีผลงาน ผมเนี่ยไม่มีผลประโยชน์อะไรมากมายสมัยผมทำงานอยู่กับท่านนายกประยุทธ์ท่านพลเอกประวิตรเนี่ยผมก็มีแต่เรื่องงานนะครับแล้วท่านก็เอ็นดูผมมากๆก็เพราะผมทำงาน ท่านนายกประยุทธ์แรกๆท่านก็ไม่ค่อยเข้าใจผมแต่พอตอนหลังผมทำงานท่านก็เมตตาผมท่านก็ส่งเสริมผมจนผมเป็นรองผบ.ตร.นะครับนะอันนี้ผมต้องกราบขอบคุณท่านนะ เรื่องผลประโยชน์เนี่ยเราไม่มีหรอกเรามีแต่ทำงานให้ ผมจะพูดกับ พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์สมัยก่อนเพราะว่าวันนี้ชีวิตผมผ่านมาก็ติดหนี้บุญคุณอยู่2คนนี้ แล้วผมก็จะเรียนท่านตลอดเวลาว่านาย ผมไม่มีอะไรจะให้นายนะแต่ผมจะทำงานใช้หนี้ให้นาย ประเด็นถามว่าเอ๊ะแล้วผมจะขอโทษใครบ้างผมก็ต้องกราบเรียนตรงว่าผมก็ต้องขอโทษพี่ๆน้องๆนะครับนะที่ผมได้ล่วงเกินไปเช่น พลเอกวินัยทองสองพลเอกเอกอาสานนท์ผมก็ต้องกราบเรียนขอโทษท่านผ่านรายการเพราะว่าในขณะนั้นท่านก็ต้องเข้าใจผมว่าผมต่อสู้เมื่อผมไม่รับความเป็นธรรมผมนิสัยผมเป็นนักสู้นะครับผมไม่ได้หงอส่วนตำรวจพี่ๆน้องๆผมก็ยังรักเหมือนเดิมนะก็ยังรักเหมือนเดิมถามว่าผมกลับไปผมจะล้างแค้นไหมตอบเลยว่า ถ้าผมล้างแค้นผมก็โง่ ถ้าล้างไปล้างมาไม่จบผมก็สู้ทำองค์กรให้มันแข็งแรงดีกว่าคนไหนทำไม่ดีวิบากมันก็ไปเองสมัยก่อนผมโดนเด้งไปสำนักนายก2 ปีรถเล็กซัสผมโดนยิงนะ ก็เห็นผมกลับมาเป็นผู้ช่วยผบ.รองผบ.ผมก็ไม่ได้มาตามหาว่าเฮ้ย มึงไปสืบดิว่าใครยิงรถกู นะผมก็ไม่ได้ล้างแค้นเพราะผมเอาสมองไปคิดเรื่องงานหมด ผมมองว่าการเป็นข้าราชการเนี่ยมันสนุกนะแล้วมันสามารถทำอะไรโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยมันไม่เหมือนทหารทหารมันอยู่ในกรมกอง ตำรวจเนี่ยโอ้โหมันทำอะไรให้กับประชาชนได้เยอะ วันนี้ผมจะลำบากอะไรก็ไม่เป็นไรนะผมถือว่าก็เป็นการใช้กรรมเก่านะ แต่ว่าเราก็ถือว่าเราทำบุญให้กับประชาชนโดยอาชีพเราเอง